ในวันนี้นะครับพอจะพาทุกคนมาแอบส่อง skill ของตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างในส่วนของ Dahlia กันนะครับซึ่งจาก Live Official เนี่ยทุกคนน่าจะพอทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่า Dahlia นั้นจะเป็นตัวละคร support ของทีมเบรกที่จะยกระดับทีมเบรกนะครับให้เก่งขึ้นไปอีกขั้นดังนั้นนะครับในวันนี้เราก็จะมาเจาะลึกเพิ่มเติมกันว่าคำว่าการยกระดับทีมเบรกเนี่ยนะครับ Dahlia จะยกระดับยังไงบ้างแต่ก่อนจะเริ่มกันนะครับพอจอขอเตือนไว้เช่นเคยทุกคนว่าคลิปนี้นะครับได้มาจาก Content Creator Experience Server ซึ่งข้อมูลมันคงสามารถปรับเปลี่ยนได้ดังนั้นนะครับอย่ายึดเป็นสาระมากดูประกอบการใจนะครับแล้วก็ดูเอาสนุกเพียงเดียวเท่านั้นครับพอทุกคนเข้าใจตรงแล้วนะครับก็อย่ามองเราใช้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะไว้แล้วไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับพอจะพาทุกคนมาดู skill ของตัว Dahlia กันก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับพอจะอธิบายเป็นเบื้องต้นก่อนละกันเนาะเพราะข้อมูลของ Dahlia ยังคงสามารถปรับเปลี่ยนได้ไว้เดี๋ยวตัวละครเข้าจริงแล้วนะครับพอจะมีไกด์ฉบับเต็มให้อีกทีนึงนะครับเวลาที่เราเริ่มต้นการต่อสู้นะครับ Dahlia จะมีการมอบสารพิเศษให้กับเพื่อนร่วมทีม1คนเนาะซึ่งสารนั้นนะครับมีชื่อว่าผู้เต้นรำทุกคนส่วนคนที่จะเป็นคู่เต้นรำของ Dahlia นะครับก็คือคนเปิดการต่อสู้หรือว่าถ้าคนเปิดการต่อสู้นะครับไม่ได้อยู่ในสนามเช่นหมดสติเป็นต้น Dahlia ก็จะเปลี่ยนคู่เต้นรำนะครับเป็นคนที่มีค่า break effect สูงที่สุดแทนส่วนว่าคู่เต้นรำของ Dahlia นะครับจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างก็จะเป็นตามนี้เลยทุกคนก็คืออันแรกนะครับคู่เต้นรำของ Dahlia จะสามารถทำ super break ได้เพิ่มเวลาที่โจมตีใส่ monster ที่ถูกทำลายจุดอ่อนไปแล้วซึ่ง super break ตรงนี้นะครับก็สามารถเกิดพร้อม super break อื่นได้จะเป็น super break เดิมของตัว Firefly นะครับ super break ของฟิลหรือว่า super break ของ MC ภาษานะครับก็เกิดขึ้นพร้อมกันได้ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ทุกครั้งนะครับที่คู่เต้นของ Dahlia ทำการโจมตีใส่ monster Dahlia ก็จะมีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องออกไปซึ่งการโจมตีนี้นะครับจะเป็นการโจมตี 5 ครั้งแบบสุ่ม monster ทั้งสนามเพราะฉะนั้นนะครับบางทีก็อาจจะโดนหนักแค่ตัวเดียวหรือบางทีนะครับก็อาจจะกระจายกระจายโดนกันซึ่งการโจมตีนั้นนะครับก็ช่วยในเรื่องของการลดจุดอ่อนของ monster ได้ส่วนในกรณีที่ monster จุดอ่อนถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วการโจมตีต่อเนื่องนี้ก็จะกลายเป็น super break damage ได้ด้วยโดยที่ว่าการโจมตีต่อเนื่องนี้นะครับก็จะมี cooldown ในการเกิดด้วยนะครับก็คือสามารถเกิดได้1ครั้งต่อ1 turn ของตัว Dahlia เท่านั้นและเพื่อนๆนะครับสามารถดู cooldown ได้ที่ไอคอนของตัว Dahlia เลยทุกคนนอกจากนี้นะครับการโจมตีต่อเนื่องของ Dahlia ยังมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ปล่อยการโจมตีต่อเนื่องครบ2ครั้ง Dahlia สามารถช่วย gen แต้ม skill นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมได้1แต้มด้วยแล้วก็นอกจากนี้นะครับคู่เต้นรำของตัว Dahlia นะครับก็ยังมีผลต่อท่าไม้ตายของ Dahlia ด้วยเช่นกันทุกคนนั่นก็คือท่าไม้ตายของ Dahlia นะครับมันจะเป็นการทำ damage ใส่ monster ทั้งสนามโดย damage ที่ทำนะครับจะเป็นการแชร์ damage กันทุกคนลักษณะจะคล้ายๆกับอุกกาบาตของตัว Phainon นะครับก็คือถ้ามี monster ตัวเดียวก็รับก้อนนี้เต็มๆเลยแต่ว่าถ้ามี monster ในสนามเยอะนะครับเช่น5ตัว damage นี้ก็จะหาร5แล้วก็กระจายเท่ากันทุกตัวเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าไอการกระจายตรงนี้เนี่ยกระจายทั้งเรื่อง damage แล้วก็กระจายทั้งเรื่องของการลดจุดอ่อนของตัว monster ด้วยนั่นแปลว่ามันก็ส่งผลต่อ damage super break ที่ตัว Dahlia ทำด้วยนะครับแล้วก็ท่าไม้ตายของตัว Dahlia นะครับไม่ได้มีความสามารถแค่การทำ damage ทุกคนมันยังมีความสามารถในการแปะ debuff ที่ชื่อว่าโรยราได้ด้วยซึ่ง debuff นี้นะครับก็ทำให้ monster ที่โดนจะถูกลด defense ลงนะครับ 18% แล้วก็จะโดนแปะจุดอ่อนนะครับที่ตรงกันกับตัวของ Dahlia แล้วก็คู่เต้นรำของตัว Dahlia ด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นคู่ Dahlia Firefly ท่าไม้ตายของ Dahlia ก็จะแปะจุดอ่อนธาตุไฟ ถ้าเป็น Dahlia boost heal ท่าไม้ตายของ Dahlia ก็จะแปะไฟกับกายภาพ หรือถ้าเป็น Dahlia กับแรปป้าท่าไม้ตายของ Dahlia ก็จะแปะธาตุไฟกับจินภาพเป็นต้นโดยที่ว่าสถานะโรยลาตัวนี้นะครับก็จะสามารถแปะได้ยาวนานทั้งหมด 4 turn ด้วยกัน นับตามจำนวน turn ของตัว monster นะครับนั่นแปลว่าถ้า monster เร็วมากๆนะครับ buff นี้ก็จะหายไว หรือเวลาที่ monster เปลี่ยน wave นะครับเราก็ต้องกดไม้ตายของ Dahlia ใหม่ เพื่อทำการแปะสถานะโรยลานี้ใหม่เหมือนกันนะครับส่วน skill ต่อสู้นะครับ อันนี้จะเป็นการกาง field สนามทุกคน ซึ่งก็จะเป็น field สนามนะครับที่นานทั้งหมด 3 turn ด้วยกัน นับตาม turn ของตัว Dahlia เนาะ และเพื่อนๆสามารถดูจำนวน turn ที่เหลืออยู่ได้นะครับ ที่ไอคอนของตัว Dahlia เลย ส่วนถามว่าแล้ว field สนามนี้นะครับสามารถทำอะไรได้ใช่ไหมครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือทั้งทีมจะมีประสิทธิภาพในการเบรกเกราะ monster เพิ่มขึ้น 50%และ skill นี้นะครับก็สามารถซ้อนทับกับประสิทธิภาพในการเบรกเกราะจาก buff อื่นได้ด้วย ก็คือถ้าเพื่อนๆเล่น Dahlia คู่กับรวนเหมย ประสิทธิภาพในการเบรกเกราะของทั้งทีมนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 100%เลยทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือ field สนามนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับสามารถทำ damage super break ได้ แม้จุดอ่อนของ monster จะยังไม่แตกก็ตามทุกคนยกตัวอย่างเช่นใน footage นี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่า Firefly สามารถทำ super break damage ได้ 3 ก้อนเลย แม้ monster จะยังเกราะไม่แตกก็ตามเนาะก้อนแรกนะครับเกิดจาก 100% super break ของ field ก้อนที่2นะครับเกิดจาก 60%ที่เกิดจากสถานะคู่เต้นรำของ Dahlia และก้อนสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็น super break ของ MC ประสานเนาะแต่อะไรก็ดีนะครับมันก็มีเงื่อนไขในการทำ super break ด้วยวิธีนี้เหมือนกันนะครับเงื่อนไขนั้นก็คือ skill นั้นเนี่ยจะต้องมีความสามารถนะครับในการลด toughness ของ monster ได้ ย้ำนะครับว่าขอแค่ว่ามีความสามารถในการลด toughness ได้ก็พอ แปลว่ามันไม่ต้องลดจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่ monster ปิดจุดอ่อน ถ้าการโจมตีของเราเป็นธาตุไฟ และบนหัว monster นะครับก็มีจุดอ่อนเป็นธาตุไฟเหมือนกัน แสดงว่าจริงๆแล้วนะครับ skill นี้มีความสามารถในการลด toughness ของ monster ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับพอโจมตีไปก็จะสามารถเกิด super break damage ได้ แม้ monster จะปิดจุดอ่อนก็ตามแต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าการโจมตีของเราดันมีธาตุที่ไม่ตรงกับหัวมอน แม้ว่า skill ต่อสู้ของ Dahlia นะครับจะทำงานอยู่ก็ตาม การโจมตีนะครับก็จะไม่เกิด super break แต่อย่างใดเนาะเพราะเดิมทีนะครับ skill นั้นไม่มีความสามารถในการลด toughness ของ monster อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของความสามารถเพิ่มเติมนะครับข้อแรกอันนี้พอจอพูดไปแล้วทุกคน ก็คือการโจมตีต่อเนื่องของ Dahlia สามารถใช้ในการ gen แต้ม skill ได้ ส่วนความสามารถที่2นะครับก็คือจะทำให้เวลาที่ตัวละครของเรานะครับทำการมอบจุดอ่อนให้กับศัตรู ตัวละครตัวนั้นนะครับจะได้ speed เพิ่มขึ้น 30%และหากตัวละครนั้นนะครับเป็นตัวละครธาตุไฟ การโจมตีนั้นนะครับจะสามารถลด toughness ของ monster ได้เพิ่มขึ้นอีก 20 หน่วยด้วยกัน ซึ่งก็เท่ากับว่าเราก็สามารถทำ damage super break ได้แรงขึ้นถูกไหมนอกจากนี้นะครับการโจมตีนั้นเนี่ยก็ยังจะมีความสามารถนะครับในการฟื้นพลังงานให้กับตัวละครตัวนั้นได้อีก 10%ของพลังงานสูงสุดอีกด้วย แต่ว่าจะสามารถเพิ่มพลังงานด้วยวิธีนี้ได้ จนถึงแค่ครึ่งหลอดพลังงานของตัวละครนั้นเท่านั้นเนาะจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าไอ้ความสามารถข้อนี้เนี่ยเขียนมาให้ Firefly ตรงๆเลยนั่นแหละทุกคน เพราะว่าตัวละครที่สามารถแปะจุดอ่อนธาตุไฟได้ และต้องการพลังงานเยอะๆนะครับในการกดไม้ตาย มันมีแค่ Firefly นั่นแหละทุกคน ซึ่ง buff นี้ก็ช่วย Firefly ได้เยอะเลยทีเดียวเนาะในเรื่องของพลังงานนะครับก็ทำให้ Firefly นั้นมี downtime ในการขึ้น ulti ที่ลดลง เมื่อก่อนนี้นะครับหลังจากลง ulti ไปเนี่ยเราต้องใช้เวลาประมาณ2 turn ด้วยกันใช่ไหมครับในการขึ้น ulti ใหม่ใช่ไหมแต่ต่อจากนี้ไปนะครับหลังจากลง ulti มา ถึง turn ต่อไปนะครับเพื่อนๆกด skill ต่อสู้1ทีคือสามารถขึ้น ulti ต่อได้เลยทุกคนอ่ะส่วนอีกข้อนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของ buff ทุกคน ก็คือ Dahlia นะครับจะมีความสามารถในการแจก buff break effect ให้กับทั้งทีมได้ ตามค่า break effect ของตัว Dahlia เอง โดยเงื่อนไขนะครับก็คือ Dahlia ต้องได้รับ heal หรือว่าได้รับโล่นะครับเพื่อทำการเลี้ยง buff นี้ ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆมองว่าเป็นของแถมไปก็ได้ทุกคน คือมันไม่ได้บังคับนะครับว่าเพื่อนๆต้องใส่ตัวละคร sustain เข้ามาในทีมของ Dahlia ใครก็ตามนะครับที่ชอบเล่นทีมเบรกแบบ no sustain อยู่แล้ว ยังไงซะการเล่นแบบ no sustain มันแรงกว่า buff break effect จิ๊บจ้อยจาก test ของ Dahlia อยู่แล้วทุกคน buff นี้นะครับมันเป็น buff ที่ทำให้คนที่เล่น sustain ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะนี่ก็จะเป็น skill ทั้งหมดนะครับของตัว Dahlia เบื้องต้นนะครับ อ่ะต่อมานะครับพอจอพาทุกคนมาดูโชว์เคสตัวละครนี้กันบ้างดีกว่านะครับแต่ก่อนจะเริ่มการสำหรับใครก็ตามนะครับที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็อยากให้คนเห็นเยอะๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับรวมถึงคนที่กด sub นะครับก็อย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจให้พอจอยนะสัปดาห์เรียนนะครับในวันนี้พอจอจะใช้เป็นในส่วนของ4 Iron Cavalry นะครับแล้วก็ตัวประดับนะครับพอจอใช้เป็นเซตคาวแพ็กนี่เพื่อช่วย boost damage super break ของตัว Dahlia นะครับหรือว่าถ้าไม่อยากใช้เซตนี้นะครับก็สามารถใช้เป็นเซตสีลมนะครับคู่กับวอลแวกก็ได้เหมือนกันเพราะจริงๆแล้ว Dahlia ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ได้ประโยชน์จากการได้ turn เยอะๆเหมือนกันนะครับเพราะมันก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการ reset การโจมตีต่อเนื่องของตัว Dahlia ใช่ไหมครับทำให้เธอสามารถปล่อยการโจมตีต่อเนื่องได้บ่อยครั้งมากขึ้นรวมถึงว่าก็จะมี turn มาสร้างแต้ม skill แล้วเก็บพลังงานไม้ตายได้เยอะมากขึ้นด้วยซึ่งมันก็จะดีมากๆเลยใช่ไหมครับกับสถานการณ์ monster หลาย wave เพราะว่าท่าไม้ตายของตัว Dahlia นะครับเป็นลักษณะของการแปะ debuff ใส่ตัว monster ใช่ไหมนั่นหมายความว่าพอ monster เปลี่ยน wave ใหม่นะครับเราก็ต้องมานั่งกดไม้ตายเพื่อแปะ debuff ใหม่การมีท่าไม้ตายใช้บ่อยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นเซตนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันอ่ะส่วนเรื่องค่า status นะครับรองเท้าให้ใช้เป็นค่าความเร็ว เสื้อกับลูกแก้วนะครับให้ใช้เป็น HP หรือว่า Defense นะครับคือปั้นเป็นตัวละคร support ไปเลย เสื้ออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อยนะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เพื่อนๆใช้เป็น light cone นะครับที่มีเรื่องของการแปะสถานะใส่ monster ไม่ว่าจะเป็น Resolution นะครับประจำตัว Cipher หรือว่า light cone BP ก็ตามทำให้ Dahlia นะครับอาจจะอยากได้ค่าอัตราสร้างสถานะ เสื้อก็สามารถใส่เป็นอัตราสร้างสถานะได้ แล้วก็ในส่วนของสร้อยนะครับสามารถใช้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ จะใช้เป็นฟื้นฟูพลังงานก็ได้ จะใช้เป็น break effect ก็ได้สร้อยฟื้นฟูพลังงานก็จะมีข้อดีในกรณีที่เพื่อนๆไปเจอกับ monster หลาย wave ใช่ไหมครับ อย่างที่พอจอบอกไปว่าท่าไม้ตายของ Dahlia เป็นลักษณะของการแปะ debuff ถ้าเรามีท่าไม้ตายใช้บ่อยนะครับก็จะสามารถรับมือกับ monster หลาย wave ได้ดีมากขึ้น หรือ break effect ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ช่วยทำให้ super break damage ของตัว Dahlia นั้นแรงขึ้น รวมถึงว่า Dahlia นะครับก็สามารถเอา super break ตรงนี้นะครับไปแจกให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากขึ้นด้วย ดังนั้นตรงนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันทุกคน แล้วก็ด้านของ light cone นะครับวันนี้พอจอก็เลือกใช้เป็นประจำตัวนะครับมีการแจก break effect ให้เรานะครับก็ช่วยทำให้ Dahlia สามารถแจก break effect ให้เพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากขึ้น แล้วก็ light cone ใบนี้นะครับก็ยังทำให้ Dahlia แล้วก็คู่เต้นรำของเธอเนี่ยสามารถสร้าง damage ทำลายล้างได้เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนะครับตัวละคร carry ของเราก็จะแรงมากขึ้นเนาะแล้วนอกจากนี้นะครับ light cone ใบนี้ก็มีส่วนช่วยเรื่องของการเพิ่มคุณภาพชีวิตในการเล่นด้วยนะครับก็คือเวลาที่ตัวของผู้สวมใส่ ทำการแปะจุดอ่อนให้กับศัตรู ซึ่งนั่นก็คือการใช้งานท่าไม้ตายของตัว Dahlia ใช่ไหม light cone ใบนี้นะครับก็จะมีการฟื้นแต้ม skill ให้กับเราด้วย ก็ทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะถือว่าเป็น light cone ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครที่ไปเปิดประจำตัวนะครับ light cone อื่นที่สามารถใช้งานได้ก็จะมีประจำตัวฟิลนะครับ แต่ถามว่าถ้าใส่ให้ฟิลอยู่แล้วนะครับต้องย้ายมาให้ Dahlia ไหมคำตอบคือไม่ทุกคน ก็ใช้ตัวของฟิลต่อไปนั่นแหละแล้วก็จะมีประจำตัวไซเฟอร์นะครับ light cone Resolution หรือว่า light cone BP นะครับพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้ เพียงแต่ว่าสำหรับใครที่จะใส่ light cone พวกนี้นะครับเพื่อนๆต้องทำค่าอัตราสร้างสถานะให้กับ Dahlia นิดนึง เพื่อทำให้ Dahlia สามารถแปะ debuff จาก light cone พวกนี้ได้เนาะส่วนผู้เล่นสายฟรีนะครับก็ใช้เป็นในส่วนของ Tutorial นะครับหรือว่า Solitary Healing ก็ได้ ที่ก็จะมีส่วนช่วยเรื่องของการ gen พลังงานให้กับ Dahlia ใช่ไหมครับ Dahlia ก็สามารถรับมือกับ monster หลาย wave นะครับเช่นในส่วนของ Perfection ได้ง่ายมากขึ้นสำหรับวิธีการปั้น Dahlia เบื้องต้นนะครับก็จะมานี้นะครับ มาลองดูกันจริงๆดีกว่านะครับว่า Dahlia นะครับพอเข้าสู่สนามรบจริงแล้วนะครับเขาจะช่วยอัปเกรด Firefly ได้เยอะแค่ไหนกันนะครับผมก็ก่อนจะเริ่มการมีข้อสังเกตนิดนึงทุกคนก็คือถ้าทุกคนลองสังเกตไปที่ Action Bar ดูใช่ไหมครับ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ turn ของตัว Dahlia เนี่ยมันช้ากว่าตัว Firefly นะครับซึ่งในความเป็นจริงเราอาจจะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับเราอาจจะอยากให้ Dahlia ได้ action ก่อน Firefly เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถกด ulti นะครับเพื่อทำการลด Defense Monster ในสนามก่อนได้ Firefly ของเราจะได้สามารถทำ damage ได้แรงๆทันทีใช่ไหมครับซึ่งวิธีแก้ก็มีหลายวิธีด้วยกันทุกคนก็อาจจะแบบว่ากด skill ต่อสู้ของ Firefly ไป แต่ว่ายังไม่ต้องรีบกดใช้งานท่าไม้ตายนะครับรอ Dahlia ได้กด ulti ก่อนแล้วค่อยใช้ก็ได้นะครับหรือว่านะครับเพื่อนๆจะทำ speed ของ Dahlia ให้แซงหน้า Firefly ก็ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะมีความค่อนข้างยากนิดนึงทุกคนเพราะว่าFirefly เวลาที่เพื่อนๆเปิดด้วย skill เทคนิคใช่ไหมครับ มันจะมีการแปะจุดอ่อนใส่ตัว monster นะครับ ซึ่งพอแปะจุดอ่อนใส่ตัว monster ปุ๊บนะครับ bonus ability ของตัว Dahlia จะทำงานทันทีนะครับทำให้ Firefly ได้ speed เพิ่มขึ้น 30%นะครับ ซึ่งทำให้ speed ตั้งต้นของตัว Firefly เนี่ยมักจะเกิน 200 แม้กระทั่ง Firefly ยังไม่ได้ขึ้น ulti อ่ะ <laughs> คือมันเร็วมากนะครับ มันทำให้เราถ้าเราจะมานั่งทำ speed สู้ Firefly เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ วิธีแก้ก็ไม่ยากทุกคนก็คือให้ตัว Dahlia ไปใช้เป็น One Whack ก็ได้นะครับ One Whack มันมีผลทำให้เวลาที่เราเริ่มต้นการต่อสู้มานะครับ Dahlia จะโดนเลข action ขึ้นมา 40%เลยนะครับทำให้ถึงแม้ว่าเราจะทำ speed นะครับไม่แซงหน้า Firefly ก็จริง แต่ว่า Dahlia ก็ยังคงสามารถ action ได้ก่อน Firefly อยู่ดีนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าถามว่าจำเป็นต้องทำไหมต้องให้ใส่ One Whack หรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่ทุกคนเพราะว่าเนี่ยทุกคน คือขอแค่ว่าเรามี skill ต่อสู้ของตัว Dahlia ทิ้งไว้บนสนามนะครับแค่นี้มันก็แรงมากๆแล้วนะครับเพราะว่าถึงแม้ monster จะไม่ถูกเบรกจุดอ่อน ยังไม่ถูกเบรกจุดอ่อนก็ตาม เราก็ทำ super break damage ได้แล้วทุกคน <laughs> เนี่ยดูดิ ปุ้งเนี่ยโดนหมดเลยนะ monster ตัวซ้ายยังไม่โดนเบรกเกาะเลยนะ แต่ว่าก็โดน super break damage ไปแล้วนะครับผมมันแรงอะ <laughs> คือไม่ต้องเปิด field Dahlia ก็ได้อะมันแรงแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ ท่าไม้ตาย Dahlia เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้ใช้กับแซมนะครับใน wave ต่อไปเนาะเพราะว่าเท่าที่ดูณตอนนี้คือ damage เราดูแรงมากๆอ่ะน่าจะจบศูนย์ cycle ได้ก่อนที่จะขึ้นแซมนะครับ ก็เดี๋ยวเราตีปกติไปนะครับผมแล้วก็เก็บไม้ตายไว้นะครับของเพื่อนร่วมทีมเช่นกันก็เดี๋ยวเราเก็บไว้นะครับ เนี่ยไปแล้วจะตายแล้วทุกคน <laughs> จะตายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากด skill ต่อสู้ของ Firefly เน้นม้าละกัน พอจอว่าเดี๋ยวแม่มดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เน้นม้าเป็นหลัก ม้าดูตายยากอยู่ นี่นะครับ แล้วก็เวลาที่ตัว Firefly ทำการ action นะครับ ตัว Dahlia ก็จะมีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องออกไปทันทีนะครับ ก็ช่วยเรื่องของการทำเขาเรียกอะไรทำให้เราสามารถเบรกจุดอ่อนของ monster ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับการโจมตีต่อเนื่องของ Dahlia ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการ gen แต้ม skill ด้วยนะครับ เวลาที่เขาปล่อยครบ 2 ครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างดีทุกคน โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาโฟกัสแม่มดบ้าง เพราะว่ามาน่าจะตุยแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็โฟกัสแม่มดกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้องกด ulti คนอื่นหรือเปล่า อาจจะต้องกดนะเนี่ยดูทรง <laughs> ดูน่าจะต้องกดของฟิลนะครับ จริงด้วย น่าจะต้องกดของฟิลนะครับ ตายไหมอะตายเหอะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้นะครับและทีนี้เดี๋ยวเรามากด ulti ของตัว Dahlia ตอนนี้กันเลยนะครับ ก็จะเป็นการทำ damage ทั้งสนามนะครับผม แล้วก็เป็นการแปะ debuff โรยราใส่ตัว monster นะครับ ซึ่ง monster ที่โดน debuff โรยราไปนะครับ ก็จะลด defense ลง 18%นะครับ แล้วก็โดนแปะจุดอ่อนนะครับ ที่ตรงกันกับคู่เต้นรำก็คือตัว Dahlia กับตัว Firefly ในที่นี้ก็คือธาตุไฟนะครับผม ในที่นี้ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์มาก เพราะว่า skill เทคนิคของตัว Firefly แปะจุดอ่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีที่ไปเจอในกรณีที่เล่นกับวูดฮิลหรือว่าแลปป้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีส่วนช่วยที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับณตอนนี้นะครับทุกคนสังเกตใช่ไหมครับว่าแซมปิดจุดอ่อนอยู่นะครับ แต่เราก็ยังคงทำ super break ได้อยู่นะครับ <laughs> นั่นแหละนะครับผม อันนี้นี่ก็เนี่ยแหละนะครับผลของ skill ต่อสู้ของตัว Dahlia นะครับ คือ mechanic การทำ super break ของตัว Dahlia เนี่ยมันก็คือแบบคือขอแค่ว่า skill ตั้งต้นของเราเนี่ยสามารถที่จะลดจุดอ่อน monster ได้ ขอแค่เนี้ยนะครับ ขอแค่ว่ามันสามารถลดจุดอ่อน monster ได้ มันไม่สนนะครับว่ามันจะลดได้จริงหรือเปล่า monster จะปิดจุดอ่อนอยู่นะครับ จะลดได้จริงขนาดไหนก็ตาม ขอแค่ว่า skill ตั้งต้นเนี่ยมันลดจุดอ่อน monster ได้ ยกตัวอย่างเช่นอย่างของฟิลอย่างเงี้ยครับ การโจมตีปกติของเขาเป็นธาตุไฟ ซึ่งมันตรงกับจุดอ่อนของแซมที่ตอนนี้มีจุดอ่อนธาตุไฟพอดีนะครับ แปลว่าโดยปกติแล้วถ้าแซมเปิดจุดอ่อนเนี่ยนะครับ เราสามารถลดจุดอ่อนของตัวแซมได้ใช่ไหม มันก็จะสามารถเกิด super break แบบนี้ได้เหมือนกัน เห็นปะนะครับผม เพราะงั้นมันไม่แคร์นะครับว่า monster จะปิดจุดอ่อนหรือว่าเปิดจุดอ่อนนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละทุกคนมันทีมเบรกที่ไม่ต้องเบรกอ่ะนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอวยยังไงเหมือนกัน <laughs> ยังไงมันก็ดีอ่ะจริงไหมทีมเบรกที่เราไม่จำเป็นต้องเบรก monster ก็ได้ยังไงมันก็ดีอะทุกคนนะครับ เดี๋ยวท่าไม้ตายของตัวละครพอจอเก็บเอาไว้ใช้ตอนแซมเปิดจุดอ่อนแล้วกันเนาะจะได้สามารถลดจุดอ่อนของแซมได้ทันทีนะครับ โอเค อันเนี้ยนะครับก็แซมยังไม่เปิดจุดอ่อนนะครับเราก็ทำยังคงสามารถทำ damage ใส่แซมได้อยู่เนาะคือถ้าเป็นแซมเวอร์ชันปกติก็คือไม่ได้นะครับก็จะเป็นเราเกามอนไปเรื่อยๆอ่ะต้องรอแซมเปิดจุดอ่อนไป <laughs> ใช่ป่ะแต่ตอนนี้ก็สามารถทำได้แล้วนะครับผมนะครับอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของตัว Dahlia นะครับก็คือ bonus ability ของ Dahlia นะครับมันจะมีความสามารถในการฟื้นพลังงานให้กับ ตัว Firefly ด้วยนะครับผมก็ทำให้นะครับ Firefly สามารถที่จะกด skill ต่อสู้ แล้วขึ้น ulti ได้เลย หลังจากที่เพิ่งลง ulti มานะครับคือโดยปกติเพื่อนๆต้องรอประมาณ2 turn ใช่ไหมกด free click 1ทีรออีก1 turn กด free click อีก1ทีถึงจะสามารถขึ้น ulti ได้ณตอนนี้นะครับกดทีเดียวขึ้นได้เลยนะครับ ทำให้ Firefly เป็นตัวละครที่ไม่มี downtime ในการกดใช้งานท่าไม้ตายอีกต่อไปนะครับผมนะครับก็เอาเป็นว่าใครก็ตามที่มี Firefly อยู่พอจอก็แนะนำแล้วกันนะครับ Dahlia ยังไงก็น่าจะเป็นเรียกได้ว่าเป็น the must pull เนาะ นะครับยังไงก็น่าจะเรียกว่าเป็นตัวที่ต้องเปิดจริงๆสำหรับคนที่เป็น main Firefly นะครับช่วยได้เยอะเยอะมากๆทุกคน ทั้งในด้าน mechanic แล้วก็ นั่นแหละ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็น โอเคก็เดี๋ยวเราตีปกติไปแล้วก็กด ulti นะครับ อ๋อเมื่อกี้พอจอลืมพูดไปนะครับว่า ulti ของ Dahlia นะครับ เนื่องจากว่า ulti ของ Dahlia มีความสามารถในการแปะจุดอ่อนได้ใช่ไหมครับก็ทำให้ Dahlia ก็จะได้ประโยชน์จากการเพิ่ม speed 30% จาก bonus ability ของตัวเองด้วยนะครับคือ bonus ability ของ Dahlia มันไม่สนว่าเป็นใครเนาะจะเป็นตัวละคร carry ก็ได้จะเป็นตัวเองก็ได้จะเป็นเพื่อนร่วมทีมก็ได้ขอแค่ว่ามีความสามารถในการแปะจุดอ่อนได้ก็จะได้ speed ตรงนี้ 30% นั่นเองนะครับผมโอเค ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรพูดเยอะแล้วทุกคนก็คือเบรกตามปกตินะครับนะเบรกไปปึ๊บ damage ก็เนี่ยตามเนี้ยนะครับพอจอมองว่าจริงๆแล้วเรื่อง damage break ก็จะว่าแรงขึ้นก็แรงขึ้นแหละนะครับแต่ว่าถามว่าแรงขึ้นขนาดนั้นไหมอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแค่ว่ามันสามารถทำ damage นอกเบรกได้เฉยๆเนาะเนี่ยเห็นปะ damage โดยรวมก็โอเคแหละอยู่ในเกณฑ์ที่แรงขึ้นแหละนะครับต้องบอกยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันแรงขึ้นเพียงแต่ว่าจุดเด่นหลักๆของตัว Dahlia จะเป็นเรื่องของการทำ damage นอกเบรกซะมากกว่า นะครับผม เนี่ยนะครับไปกด skill ต่อสู้ไปทุกคนรำไป <laughs> รำไปนะครับเนี่ยตีออกกด skill ต่อสู้ไป Dahlia ปล่อยการโจมตีต่อเนื่อง blah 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 นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ตีปกติไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าเราต้องเบรกแซมอีกหนึ่งรอบไหมนะแต่คิดว่าอาจจะไม่ต้องนะครับคิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะ จัดการแซมตรงนี้ได้เลยนะครับผม ขึ้น ulti ใหม่ฟรึบ แล้วก็ซัดต่อเลยนะครับ ตูม fill buff อุ้ยแต้ม skill หมด <laughs> ลืมดู spam skill ต่อสู้มั่วเกินพอจอ เนี่ยแทนที่จะจบใน cycle นี้ก็ดูจะไม่จบซะแล้ว นะครับเนี่ยก็ถ้าไม่เล่นโง่แบบพอจอก็ maybe นะอาจจะ28ได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เรากด skill ต่อสู้ได้อีกทีหนึ่งใช่ไหม นะครับ พอจอจะเล่นโง่ไงโชว์ โชว์ไปหน่อยนะครับอ่ะก็น่าจะจบ 28 ได้นะครับแต่ว่าในที่นี้ก็เล่นแบบชิลๆสบายๆก็ 27 นะครับผมก็โดยภาพรวมแล้วก็เก่งขึ้นนะครับเยอะเลยแหละนะครับไม่ใช่คำว่านิดหน่อยนะครับเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมสำหรับตัว Firefly เนาะใครเป็น main อยู่ก็ควรจะเปิดนะครับสำหรับตัวของ Dahlia นะครับ อ่ะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่า Dahlia นั้นเข้ามาช่วย Firefly ได้เยอะจริงๆเนาะทำให้ Firefly นะครับไม่มี downtime ในโหมด ulti ของตัวเอง ได้ speed 30%แถมยังทำให้ Firefly นะครับสามารถทำ super break ได้ตลอดเวลาด้วย ซึ่ง Firefly นะครับเป็นตัวละครที่มี damage หลักมาจาก super break อยู่แล้ว ดังนั้นนะครับเรียกได้ว่า Dahlia ถือว่าเป็นการอัปเกรด Firefly ครั้งใหญ่เลยทีเดียวทุกคน ส่วนตัวละครเบรกอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นบูทฮิลหรือลาป้าถามว่า Dahlia นะครับมีประโยชน์กับ 2 ตัวละครนี้ไหมคำตอบก็คือมีทุกคน คือยังไงซะการทำให้ตัวละครที่ต้องรอเบรกมอนก่อนถึงจะมี damage กลายเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ได้แม้จะยังไม่เบรกมอนยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วจริงไหมแค่ว่าตัวละครพวกนี้อาจจะใช้ประโยชน์จาก Dahlia ได้ไม่เยอะเท่ากับ Firefly เท่านั้นเองทุกคนอ่ะพอจอยกตัวอย่างเช่นนะครับประโยชน์ของตัว Dahlia ที่ทำให้เราสามารถทำ super break damage ได้เพิ่มขึ้น มันก็สามารถช่วยเพิ่ม damage ให้แรปป้ากับบูทฮิลได้แล้วนะครับแค่ว่ามันอาจจะเพิ่มไม่เท่ากับ Firefly เท่านั้นเอง เพราะว่าแรปป้ากับบูทฮิลนะครับจะเป็นตัวละครที่มีพรสวรรค์ที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของ damage break มากกว่าในส่วนของ Firefly ทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ damage break มันก็จะมีความสำคัญขึ้นมา ในขณะที่ Firefly นะครับอาจจะไม่ได้แคร์ damage break มาก damage super break นั้นสำคัญมากกว่า ในด้านของ damage นั้นนะครับ Firefly ก็เลยอาจจะได้ประโยชน์ที่มากกว่าเนาะหรือว่าเรื่องของ buff speed 30%นะครับ อันนี้แรปป้าก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยทุกคน เพราะแรปป้าไม่มีความสามารถในการแปะจุดอ่อนเองได้ ส่วนบูทฮิลนะครับสามารถแปะจุดอ่อนด้วยท่าไม้ตายได้ก็จริง แต่ว่าท่าไม้ตายของตัวบูทฮิลนะครับก็อาจจะไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้นทำให้เราอาจจะไม่ได้สามารถเลี้ยง buff speed 30%ตรงนี้ได้ตลอดเวลา แต่พอมองกลับไปที่ Firefly นะครับ Firefly เป็นตัวละครที่มี skill ต่อสู้ ที่สามารถแปะจุดอ่อนธาตุไฟได้ นั่นหมายความว่าเขาก็สามารถเลี้ยง buff speed ตรงนี้นะครับได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองทุกคน ดังนั้นนะครับสำหรับบูทฮิลกับแรปป้า2ตัวละครนี้นะครับยังไงซะฟิลที่เป็นตัวละครที่ทำให้เราสามารถเบรกเกาะ monster ได้ 2 รอบ ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากกว่า Dahlia ทุกคน แต่พอจอย้ำอีกรอบนะครับว่าตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า Dahlia ไม่มีประโยชน์กับแรปป้ากับบูทฮิลนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าการทำให้ตัวละครที่ต้องรอเบรกมอนก่อนถึงจะสามารถทำ damage ได้ กลายเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ได้ตลอดเวลา ยังไงซะมันก็ดีทุกคน แค่ว่าสำหรับแรปป้ากับบูทฮิลเพื่อนๆควรจะเปิดฟิลก่อน แล้วถึงค่อยมาเปิด Dahlia เนาะและนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของตัว Dahlia ที่พอจอเอาฝากทุกคนนะครับ เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างนะครับหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับไว้ว่างๆพอจอมาตอบนะ ส่วนคลิปนี้นะครับพอจอขอทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันทุกคน คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยละกัน คลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ